สวัสดีครับผมหนูครับ มี FC ถามผมว่าคุณหนู หายไปไหนมา2 สัปดาห์ครับ ผมก็จะบอก FC ไว้เลยว่าที่ผมหายไป2 สัปดาห์นั้นผมพักผ่อนอยู่กับบ้าน10 กว่าวันครับเหตุผลที่ผมพักผ่อนอยู่กับบ้านเพราะอะไรครับผมติดโควิดครับ ตั้งสติสิครับพอผมรู้ว่าผมติดโควิดปั๊บผมตั้งสติก่อนเลยว่าผมควรจะไปซื้อยาอะไรมาทานบ้าง เพราะโควิดหมอบอกเลยว่ารักษา ตามอาการที่เราเป็นฉะนั้นเดี๋ยว FC เพื่อนๆครับมาดูกันนะครับว่าผม ได้ไปซื้อยาอะไรมารักษาตัวตอนติดโควิดบ้าง ร้านขายยาบอกมาเลยว่าตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือ ฟ้าทลายโจรสกัดแบบอัดเม็ดนะครับก็ทานเพียงแค่วันละ3 มื้อ มื้อละ3 เม็ดทานต่อเนื่องกัน5 วันแล้วหยุดฟ้าทลายโจรเภสัชบอกผมมาว่า อย่าทานเกิน5 วันเอาแค่5 วันพอตัวแรกอย่าลืมครับตั้งสติแล้วออกไปซื้อฟ้าทลายโจรสกัดอัดเม็ดนะครับ ตัวที่2ที่เภสัชแนะนำผมนั่นก็คือสเปรย์ฉีดคอของเบตาดีน ตัวนี้ดีกว่าเพื่อนครับเพราะว่า มีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อโรคในช่องปากเราด้วยฉะนั้นอย่าลืมนะครับตัวที่2นั่นก็คือสเปรย์ฉีดคอของเบตาดีน ตัวที่3นะครับเมื่อเราเป็นโควิดแล้ว ที่เราต้องซื้อไปป้องกันตัวเราเองนั่นก็คือยาแก้ไอแบบเม็ดฟู่ ทานเพียงแค่วันละ1 เม็ดเท่านั้นครับผมได้ซื้อของยี่ห้อซีทาลีนมาอันนี้ช่วยแก้ไอ ช่วยเกี่ยวกับรักษาเกี่ยวกับทางเดินหายใจด้วยช่วยให้เสมหะเราน้อยก็จะทำให้เราไอน้อยละลายเสมหะได้ดีมากเลยครับยอมรับเลยครับซีทาลีนดีมากผมติดโควิดรอบนี้ไม่ไอเลยครับนี่นำเสนอเลยนะครับซีทาลีน สำหรับตัวที่4ครับไม่ได้เป็นยาครับแต่เป็นวิตามิน นะครับเภสัชบอกว่าช่วงเป็นโควิดต้องอัดวิตามินซีเยอะๆผมเลยซื้อวิตามินซีมาทานเพราะเภสัชบอกว่าวิตามินซีช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ฉะนั้นผมกินเลยครับวันละ 1,000 มิลลิกรัม นะครับอันนี้ผมก็จัดมาเลยวิตามินซีเต็มๆวันละ 1,000 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมอันนี้เป็นตัวที่4ที่ผมซื้อไว้กินตอนที่ผมเป็นโควิดครับตัวที่5ที่เภสัชแนะนำก็คือพารา ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่พาราตัวนี้ผมซื้อมาไม่ได้ทานเลยเพราะว่าผมเป็นโควิดผมไม่มี อาการของไข้ก็ไม่มีเจ็บคอก็ไม่มีไอก็ไม่มีแต่ผมมีพารากับยาอมมะแว้ง ไว้ทานครับป้องกันเวลาเราไอเราจะได้มียาทานฉะนั้นเนี่ยเป็นยาอยู่ทั้งหมด5ตัว ที่ผมซื้อไว้กินตอนที่ผมเป็นโควิด ฉะนั้นเพื่อนๆท่านใด ที่มีญาติพี่น้องหรือตัวเองติดโควิด ตั้งสติแล้วออกไปซื้อยา5ตัวอย่างที่ผมบอกมารับประกันได้เลยว่าหายอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับไข้จะมีน้อย จะไม่ไอ จะไม่เจ็บคอถ้าเรามี อาหารเสริมและยาอย่างที่ผมบอกไว้ นะครับอ้าวเพื่อนๆครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมถ้าเกิดว่าติดโควิดขึ้นมาไปหาซื้อยาแบบที่ผมบอกนะครับด้วยรักและห่วงใยจากช่องนู๋นิ Channel ใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย